ถ้ายังไม่มีเงินเก็บ ต้องดูคลิปนี้ ด่วน ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหมือนไม่มีทางเก็บเงิน จงตั้งใจอ่านสิ่งต่อไปนี้อย่างจริงจัง เพราะนี่ไม่ใช่ทฤษฎีลอยๆ แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ออกแบบมาให้คนที่เริ่มจากศูนย์ทำตามได้จริงทันที จะแบ่งเป็นแนวคิด วิธีปฏิบัติ และตัวอย่างที่จับต้องได้ ให้คุณเอาไปใช้กับชีวิตจริงเลย ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนมุมมอง การมีเงินเก็บไม่ใช่เรื่องสวรรค์ให้พร คนที่เริ่มเก็บได้ คือคนที่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวันให้ต่อเนื่อง ยอมรับว่าตอนแรกอาจลำบาก แต่สิ่งที่ต้องให้คือ วินัยเล็กๆ และแผนที่ชัดเจน แค่นี้แหละพอ รู้ก่อนว่าเงินเข้าออกเป็นอย่างไร ถ้าคุณยังไม่รู้ว่ารายรับเท่าไหร่ รายจ่ายอะไรบ้าง ให้เริ่มจากการจดทุกบาททุกสตางค์1เดือน ดูว่าจ่ายอะไรซ้ำ เสียไปกับอะไรบ้าง แล้วคุณจะเห็นจุดที่ตัดได้ง่าย ๆ การจดไม่ต้องหรู ใช้สมุดหรือแอปก็ได้ แต่ต้องทำจริง เริ่มจากเป้าหมายเล็กและชัดเจน เป้าหมายไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เช่น เก็บ 3,000 บาทภายใน 3 เดือน หรือมีเงินฉุกเฉิน 10,000 บาทภายใน 6 เดือน เป้าหมายเล็กทำให้เกิดแรงขับเคลื่อนและไม่ท้อ เลือกหนึ่งเป้าหมาย แล้วทุ่มเทให้สำเร็จก่อนขยับไปถัดไป เทคนิคเก็บเงินที่ใช้ได้จริง ให้มองเงินที่เข้ามาเป็นระบบ เมื่อได้เงินเดือนหรือรายได้ ให้แบ่งทันทีเป็นส่วนๆ ค่าจำเป็น ค่าเช่า ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ เงินออม เงินลงทุน เงินสำรองสำหรับสิ่งสนุกสนาน วิธีที่ง่ายที่สุดคือ ตัดก่อนใช้ เมื่อได้เงินให้โอนจำนวนเงินออมออกทันที อย่าปล่อยให้เหลือแล้วค่อยคิดเก็บ ถ้าต้องการตัวอย่างตัวเลข สมมุติคุณมีรายได้ 15,000 บาทต่อเดือน ต้องการเริ่มเก็บ 10%ของรายได้ คำนวณหาร 15,000 คูณ 0.10 เท่ากับ 15,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นถ้าเก็บทุกเดือนเป็นเวลา 12 เดือน 15,000 คูณ 12 เท่ากับ 18,000 บาทต่อปี การเริ่มด้วยจำนวนที่ไม่ใหญ่ แต่ต่อเนื่องจะมีผลมากกว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่ แต่ไม่อาจทำได้จริง สร้างเงินฉุกเฉินก่อนอื่น ถ้ายังไม่มีเงินฉุกเฉิน ให้ตั้งเป้า 1-3 เดือนของค่าใช้จ่ายพื้นฐานก่อน ถ้ามีหนี้หรือภาระมากอาจจะต้องขยายเป็น 3-6 เดือน เงินฉุกเฉินทำให้คุณไม่ต้องหยิบเงินฉุกเฉินจากบัตรเครดิต หรือกู้ยืมเมื่อเกิดปัญหา ลดรายจ่ายแบบได้ผลจริง แบ่งรายการค่าใช้จ่ายเป็นคงที่และผันแปร คงที่คือสิ่งที่ยากจะเปลี่ยนในทันที เช่น ค่าเช่า แต่ผันแปรคือสิ่งที่ตัดได้ เช่น ของกินนอกร้าน ค่าสมาชิกที่ไม่ได้ใช้งาน หรือการซื้อของตามอารมณ์ ตรงนี้จะมีเงินที่หลุดรอดมากที่สุด ให้เริ่มจากตัดสิ่งที่คุณไม่จำเป็นจริง ๆ ก่อน เปลี่ยนพฤติกรรมรายวันเล็ก ๆ แทนที่จะเลิกซื้อทุกอย่างในทันที ให้ตั้งกฎที่ทำได้ เช่น 1 ห้ามซื้อของที่ไม่จำเป็นใน 7 วัน ถ้าคิดจะซื้อให้รอครบ 7 วันก่อน หากยังอยากจึงค่อยซื้อ 2 แบ่งเงินสำหรับกินนอกบ้านไว้จำกัดเช่น เดือนละ 1,000 บาทเท่านั้น 3 ทำเมนูกินที่บ้านแบบง่ายๆ ลดการสั่งอาหาร Delivery เพิ่มรายได้แบบเป็นไปได้จริง เก็บเงินได้ดีขึ้นถ้ารายได้เพิ่ม หนทางที่ทำได้จริงคือ หางานพาร์ทไทม์หรือทำงานอิสระเล็กๆ ตามทักษะที่มี เช่นขายของมือสอง รับงานสอน รับแปล เรียนรู้สิ่งใหม่ที่ตลาดต้องการ แล้วเริ่มทำทีละน้อย อย่าลืมคิดค่าแรงของตัวเอง คนที่คิดว่าฉันทำฟรีมากไหมยืนได้ จัดการหนี้อย่างชาญฉลาด ถ้าคุณมีหนี้ที่ดอกเบี้ยสูง เช่นบัตรเครดิต ให้จัดอันดับหนี้และโฟกัสไปที่การลดหนี้เหล่านั้นก่อน เพราะดอกเบี้ยจะกัดเงินออมของคุณอย่างรวดเร็ว ใช้วิธีจ่ายยอดขั้นต่ำของหนี้ที่ดอกเบี้ยต่ำ แล้วโฟกัสจ่ายเพิ่มกับหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงจนหมด วิธีสร้างนิสัยออมเงินที่ติด automate การออม ให้ตั้งโอนอัตโนมัติไปยังบัญชีเงินออมทันทีที่ได้เงินเข้า หากเป็นไปได้ ให้เก็บในบัญชีที่เข้าถึงยากหน่อย เช่น บัญชีที่ต้องรอถอน หรือมีขั้นตอน เพื่อไม่ให้คุณเผลอเบิกมาใช้กลางคัน ทำให้การออมเป็นเรื่องอัตโนมัติ ทำให้การออมสนุกและมีแรงจูงใจ สร้างสัญลักษณ์ความคืบหน้า เช่น กระปุกใสที่เห็นเงินเพิ่มขึ้น ทำตาราง tracking หรือตั้งรางวัลเล็กๆ เมื่อถึงเป้าหมาย เช่น ถ้าเก็บได้ 5,000 บาท ให้ให้รางวัลตัวเองแบบเล็กๆ แต่ไม่ทำลายระบบ อย่าใช้เงินเก็บเป็นรางวัล เมื่อเริ่มมีเงินแล้วให้คิดเรื่องการลงทุนอย่างชาญฉลาด การเก็บเงินเพียงอย่างเดียวดี แต่ปล่อยให้เงินนอนเฉยๆ ก็ยังไม่พอ เรียนรู้พื้นฐานการลงทุน เช่นความเสี่ยงกับผลตอบแทน ระยะเวลาและสภาพคล่อง เริ่มจากสิ่งที่เข้าใจได้ง่าย และมีความเสี่ยงเหมาะสมกับคุณ อย่ารีบร้อนมองหากำไรสูงๆ เพราะนั่นมักมาพร้อมความเสี่ยงสูง วางแผนการเงินแบบยาวๆ และทบทวนเป็นประจำ ทุกๆ 3 เดือน ให้กลับมาดูงบ วิเคราะห์ว่าเป้าหมายยังเหมาะสมหรือไม่ มีอะไรที่เปลี่ยนได้เพื่อทำให้ดีขึ้นหรือไม่ การวางแผนการเงินเป็นกระบวนการที่ปรับได้ตามชีวิต ไม่ใช่ข้อบังคับตายตัว การจัดการกับอารมณ์ทางการเงิน อารมณ์มักจะเป็นตัวทำลายแผนที่ดีที่สุด ฝึกการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลและเวลาแทนความรู้สึก ถ้ากำลังเครียดเรื่องเงิน ให้หยุดและทบทวนแผนเล็กๆ ที่ทำได้ทันที เช่นลดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยวันหนึ่งสัปดาห์ แล้วดูผล สุดท้าย เริ่มวันนี้เลย เลือกหนึ่งสิ่งที่ทำได้ทันที เช่นตั้งระบบโอนอัตโนมัติเพื่อออม 10%ของรายได้ เริ่มจดทุกค่าใช้จ่ายในเดือนนี้ หรือตั้งเป้าหมายเงินฉุกเฉิน 5,000 บาทใน 3 เดือน แล้วทำเลย วันที่เริ่มต้นที่คุณทำจริงสำคัญกว่าคำพูดที่จะทำในอนาคต สรุปสั้นๆ แต่ชัด เปลี่ยนมุมมอง เลิกมองการออมเป็นเรื่องยาก แบ่งเงินออกก่อน ใช้ระบบอัตโนมัติ ลบรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เพิ่มรายได้เมื่อต้องการ จัดการหนี้ และลงทุนเมื่อพร้อม ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะเห็นเงินเก็บเติบโตจากศูนย์ได้จริง
ถ้ายังไม่มีเงินเก็บ คุณไม่ได้ล้มเหลว แต่กำลังยืนอยู่ในจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในชีวิตทางการเงิน จุดที่คุณต้องเลือกว่าจะเปลี่ยนชีวิตหรืออยู่ที่เดิมต่อไป สิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนคือ เงินเก็บไม่ได้เกิดขึ้นด้วยโชค แต่เริ่มจากการสร้างระบบเล็กๆ ที่คอยทำงานแทนคุณ แม้วันที่คุณไม่อยากทำอะไรเลยก็ตาม ปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าไม่มีเงิน แต่คือไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน รายได้ที่คิดว่าน้อย บางครั้งก็พอ แต่เราใช้มันแบบไร้ทิศทางจนรู้สึกว่ามันไม่เคยพอ ลองเปลี่ยนจากการถามว่าทำไมเก็บไม่ได้ มาเป็นพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เก็บไม่ได้ แล้วคุณจะเริ่มเห็นทางออก บางครั้งเงินเก็บเริ่มต้นจากการแก้ปัญหาเล็กๆ เช่น การซื้อของจากอารมณ์ชั่ววูบ การยืมเงินเพื่อนบ่อยๆ แล้วต้องคืน การเสียเงินกับค่าธรรมเนียมเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือรูรั่วที่คนมองข้าม แต่รวมกันแล้วทำลายการเงินมากกว่าที่คิด ถ้าคุณยังไม่มีเงินเก็บ ให้เริ่มสร้างจุดเปลี่ยน ด้วยการสั่งให้ตัวเองหยุดไหลไปตามชีวิต แล้วเริ่มควบคุมตัวเองในแบบใหม่ เช่น เริ่มใช้บัญชี 2 บัญชีง่ายๆ บัญชี 1 ใช้ชีวิตประจำวัน อีกบัญชีเก็บไว้เฉพาะเงินสำหรับอนาคต วิธีนี้จะทำให้คุณเห็นเงินอย่างเป็นสัดส่วน และไม่กดเงินเก็บออกมาใช้โดยไม่รู้ตัว หรือสร้างบัญชีจมสำหรับค่าใช้จ่ายใหญ่ เช่น ค่าประกัน ค่าซ่อมรถ ค่าซ่อมบ้าน เงินค่ารักษาพยาบาล วิธีนี้ช่วยลดการใช้เงินแบบไม่ต้องคิด เพราะทุกอย่างมีที่อยู่ของมันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ การตระหนักว่ารายได้ปัจจุบันไม่ใช่คำตัดสินอนาคต รายได้ต่ำไม่ได้แปลว่าเก็บไม่ได้ รายได้สูงก็ไม่ได้แปลว่าเก็บได้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากระบบความคิดของคุณ ใครที่เริ่มเก็บแม้เดือนละ 200 300 บาท มักจะไปได้ไกลกว่าใครที่บอกว่าจะเก็บเมื่อมีเงินเยอะกว่านี้ อย่าลืมว่าเงินเก็บไม่ได้สร้างแค่ความมั่นคง แต่มันสร้างความสามารถในการเลือก คุณจะกล้าลาออกงานที่กดดันเพราะคุณมีเงินสำรอง คุณจะกล้าลงทุนเรียนรู้สิ่งใหม่ คุณจะสามารถรับมือกับเหตุไม่คาดฝันโดยไม่ต้องกู้ใคร และคุณจะใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจมากขึ้นในทุกวัน หากตอนนี้คุณยังไม่มีเงินเก็บ ให้ถามตัวเองเพียงคำเดียว ฉันกล้าพอไหมที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมวันนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมด แค่เปลี่ยนหนึ่งอย่าง เช่น เริ่มเก็บเศษเงินทุกวัน ตั้งเวลาโอนอัตโนมัติวันเงินเดือนออก เลิกซื้อกาแฟแพงหนึ่งแก้วต่อวัน หรือเริ่มเก็บแบงค์50ทุกใบ สิ่งเล็กๆ เมื่อทำต่อเนื่องจะเปลี่ยนเป็นพลังมหาศาลโดยที่คุณไม่รู้ตัว และจำไว้ว่าเงินเก็บไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นทักษะที่สร้างได้ ฝึกได้ และทำให้แกร่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับการออกกำลังกาย ยิ่งทำก็ยิ่งดีขึ้น ยิ่งมีวินัยก็ยิ่งได้ผล เริ่มวันนี้ไม่ต้องรอพร้อม เพราะความพร้อมไม่เคยเกิดขึ้นเอง แต่เกิดจากการลงมือทำทีละนิด จนกลายเป็นความมั่นใจในที่สุด
ถ้ายังไม่มีเงินเก็บ สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจก่อนคือ ความจนไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่มาจากนิสัย และข่าวดีคือนิสัยเปลี่ยนได้ทุกคน ไม่ว่าเริ่มจากศูนย์หรือเริ่มจากติดลบก็ตาม ชีวิตส่วนใหญ่ของคนที่ไม่มีเงินเก็บ มักติดอยู่ในลูปเดิมๆแบบไม่รู้ตัว ลูปที่ว่าคือการหาเงิน ใช้เงินเพื่อคลายเครียดบ่นว่าไม่มีพอ รอเงินเดือนออก แล้วทำเหมือนเดิมอีกครั้ง วงจรนี้ทำให้เงินหายเร็วกว่าเงินเข้า และยิ่งทำให้นิสัยการเงินย่ำอยู่ที่เดิม สิ่งที่ต้องทำก่อนคือหยุดลูปให้ได้ แม้เพียงหนึ่งวันก็ยังดี วันนั้นอาจเป็นวันที่คุณทำสิ่งเล็กๆ เช่น ไม่ซื้อของจากอารมณ์ หรือเลือกทำอาหารกินเองแทนการสั่ง แค่หนึ่งวันก็เปลี่ยนความรู้สึกต่อเงินได้มากกว่าที่คิด อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณไม่มีเงินเก็บมาจากการใช้ชีวิตแบบมองสั้น แต่ใช้ยาว คุณคิดถึงแค่วันนี้ แต่เงินที่คุณใช้มันส่งผลถึงอีกหลายเดือนข้างหน้า บางคนใช้เงินโดยบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยหาใหม่ แต่ความจริงคือคุณกำลังดึงเวลาในอนาคตมาใช้แบบไม่คิด เงินที่คุณกู้ เงินที่คุณรูด เงินที่คุณยืม มันคือเงินในอนาคตของคุณทั้งนั้น เพราะฉะนั้นยิ่งเริ่มเก็บเร็ว ชีวิตอนาคตคุณยิ่งเบา อยากมีเงินเก็บต้องเริ่มจากการสร้างระบบที่ป้องกันตัวเองจากตัวเอง เพราะปัญหาการเงินส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากอะไรภายนอก แต่มาจากความต้องการภายในที่ไม่เคยหยุด ระบบที่ดีที่สุดไม่ได้ซับซ้อน แต่เรียบง่าย เช่น ตั้งบัญชีที่ถอนยากขึ้น ตั้งแจ้งเตือนทุกครั้งที่ใช้เงิน กำหนดเพดานค่าใช้จ่ายรายวัน หรือบันทึกเงินเข้าออกทุกคืนก่อนนอน สิ่งเหล่านี้คือกำแพงเล็ก ๆ ที่ช่วยหยุดนิสัยเดิมที่ทำให้คุณไม่มีเงินเก็บมานาน อีกมุมหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดกันคือ คนที่ไม่มีเงินเก็บมักมีความคิดว่า เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง แต่ความจริงคือไม่มีอะไรดีขึ้นเอง ถ้าคุณไม่ลงมือทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่ารายรับคุณจะเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ถ้าพฤติกรรมเดิมยังอยู่ รายจ่ายคุณก็จะไหลตามรายได้เสมอ นี่เรียกว่ากับดักชีวิตดีขึ้น แต่เงินไม่ดีขึ้น หลายคนเงินเดือนขึ้น แต่เงินเก็บไม่เคยขึ้นเลย เพราะใช้ชีวิตตามความรู้สึกไม่ได้ใช้ตามแผน คุณต้องเริ่มใช้แผนชีวิตไม่ใช่แค่กระเป๋าสตางค์ คือการพาตัวเองออกจากระดับที่อยู่ตอนนี้ไปอีกระดับหนึ่ง อยากเก็บ เริ่มเก็บ อยากหลุดหนี้ เริ่มลด อยากมีชีวิตที่เบา เริ่มปรับนิสัยเล็กๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องการเงินเยอะ ต้องการการเริ่มต้นเท่านั้น ความจริงอีกอย่างที่ต้องรู้คือ คนที่เริ่มเก็บเงินได้สำเร็จไม่ได้เก่งกว่า ไม่ได้ร่ำรวยกว่า แต่พวกเขาเอาชนะตัวเองให้ได้วันละนิด วันไหนเหนื่อย เขายังเก็บ วันไหนเครียด เขายังคุมค่าใช้จ่าย วันไหนท้อ เขายังไม่กลับไปนิสัยเดิม ความง่ายของการเก็บเงินคือการเริ่ม ความยากของการเก็บเงินคือการไม่หยุด อย่าคิดว่าคุณยังไม่มีเงินพอที่จะเก็บ ความจริงคือ คุณต้องเริ่มเก็บก่อนเพื่อให้เงินพอในอนาคต เงินเก็บคือรางวัลของคนมีวินัย ไม่ใช่คนมีรายได้สูง และจำไว้เสมอ เมื่อคุณยังไม่มีเงินเก็บ สิ่งที่คุณต้องเก็บก่อนคือทัศนคติ เมื่อทัศนคติดี นิสัยจะตามมา เมื่อนิสัยเปลี่ยน พฤติกรรมจะตามมา เมื่อพฤติกรรมดีขึ้น เงินเก็บจะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเอง
ถ้ายังไม่มีเงินเก็บ อย่าเพิ่งโทษโชคชะตา อย่าเพิ่งโทษรายได้ และอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองแย่กว่าใคร สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ กล้าส่องกระจกทางการเงิน เพื่อยอมรับความจริงบางอย่างที่คุณเลี่ยงมาตลอด เพราะความจริงคือ คนที่ไม่มีเงินเก็บไม่ได้ขาดเงิน แต่ขาดความชัดเจน คุณอาจรู้ว่าคุณอยากเก็บ แต่คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังเก็บไปเพื่ออะไร ไม่มีภาพชัดๆ ในหัวว่าเงินก้อนนั้นจะสร้างอะไรให้ชีวิต พอไม่มีเป้าหมาย การเก็บเงินก็เหมือนฝืนใจตัวเองทุกครั้ง และสุดท้ายก็หยุด เพราะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรในชีวิต ลองจินตนาการง่ายๆ ถ้าคุณเก็บเงินเพื่อความมั่นคง มันจะไม่แรงพอ แต่ถ้าคุณเก็บเงินเพื่อชีวิตที่ไม่ต้องยืมใครอีก หรือต้องการหลุดจากวงจรเดิมๆ ที่ทำให้เหนื่อยทั้งปี คุณจะเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น เพราะมันคืออารมณ์ระดับชีวิต ไม่ใช่แค่บัญชีตัวเลข อีกเหตุผลที่คนไม่มีเงินเก็บคือ คุณให้รางวัลตัวเองในเวลาที่ผิด คุณใช้เงินเพื่อลืมความเหนื่อย แต่กลับทำให้เหนื่อยกว่าเดิม คุณกินของแพงเพราะเครียดจากงาน คุณช้อปปิ้งเพราะรู้สึกไม่มีคุณค่า คุณรูดบัตรเพราะอยากปลอบใจตัวเอง แต่ความจริงคือ รางวัลที่ดีที่สุดไม่ใช่ของที่คุณซื้อ แต่คือการมีเงินเก็บให้ตัวเองเวอร์ชั่นอนาคต การให้รางวัลวันนี้มันอยู่ไม่ถึงวันพรุ่งนี้ แต่เงินเก็บทำให้คุณปลอดภัยทั้งปี ทั้งชีวิต ความจริงอีกอย่างที่หลายคนไม่รู้คือ การไม่มีเงินเก็บ คือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่แบบเงียบๆ คุณอาจคิดว่าตอนนี้ยังโอเค ยังไปต่อได้ แต่เพียงเหตุการณ์เดียว เช่น รถเสีย ป่วย ต้องจ่ายด่วน งานสะดุด สามารถทำให้คุณพังทั้งเดือนหรือทั้งปี เพราะคุณไม่มีกันชนชีวิตไว้รองรับ เงินเก็บคือกันชน กันชนที่ช่วยให้คุณไม่ล้มแรง และพอคุณไม่ล้มแรง คุณจะลุกได้เร็วกว่าใคร คำพูดหนึ่งที่สำคัญมากคือ คุณไม่ได้จนเพราะไม่มีเงินเก็บ แต่คุณไม่มีเงินเก็บ เพราะยังคิดแบบคนจน และคนจนคือคนที่ใช้ทุกบาทเพื่อวันนี้ แต่คนที่กำลังจะรวยคือ คนที่ยอมแบ่งส่วนหนึ่งเพื่ออนาคต ไม่สำคัญว่าคุณเริ่มจาก 10 บาท 50 บาท หรือ100 บาท สิ่งสำคัญคือ คุณเริ่มหรือยัง เพราะสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการไม่มีความตั้งใจจะเปลี่ยน เริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด โอนเข้าบัญชีหนึ่งช่องทันทีที่ได้เงิน ซ่อนแอปใช้จ่ายออกไปหนึ่งระดับ พกเงินสดเท่าที่จำเป็น บันทึกเงินแบบเร็วๆทุกคืนก่อนนอน หรือหยุดซื้อของตะบะแตกเพียงแค่ครั้งเดียวต่อวัน คุณจะรู้ว่าการเก็บเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เป็นเรื่องเล็กๆ ที่ทำทุกวัน และเมื่อคุณเริ่มเห็นเงินเก็บก้อนแรก แม้มันจะยังเล็ก แต่ความรู้สึกมันใหญ่ มันเหมือนเห็นอนาคตของตัวเองเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่มีเงินเก็บ อย่ารอให้ชีวิตบังคับให้เริ่ม ให้คุณเป็นคนเริ่มก่อน เพราะคนที่เริ่มก่อน คือคนที่ได้อิสระก่อนเสมอ
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ